สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเจอกันกับตัวโอในรายการตัวโอหาคำตอบค่ะวันนี้โอนำคุณผู้ชมมาอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนมีดพร้านาป้อนะคะ สถานที่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีการรวมกลุ่มกันเพื่อเป็นวิสาหกิจชุมชน สร้างความยั่งยืนจากเศรษฐกิจฐานราก และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะคนที่จะมาให้ความรู้กับตัวโอและคุณผู้ชมได้นั่นก็คือพี่ประเวศชิดจันทร์สวัสดีค่ะท่านประธานวิสาหกิจชุมชนมีดพร้านาป้อนั่นเองค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับ
พี่ประเวศคะเล่าให้เราฟังนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นของการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราเริ่มต้นได้ยังไงคะ
คือเราเริ่มต้นจากครั้งแรกเรามีผลิตภัณฑ์ที่เด่นในท้องถิ่น
ค่ะ
แต่ว่าการผลิตเราไม่ต่อเนื่องสองเราไม่มีทุน เราก็เลยหาวิธีการจับกลุ่ม เพราะการจับกลุ่มเนี่ยเรามีโอกาสที่จะขยายตัวได้
ค่ะ
เช่น ยกตัวอย่างคนหนึ่งมีความสามารถไปด้านหนึ่งคนหนึ่งมีความสามารถไปด้านหนึ่งเรามารวมกันและเหตุผลที่สอง คือคนไม่มีงานทำคนไม่มีรายได้เลยในขณะนั้นที่เรารวมตัวกัน
ค่ะ
เมื่อเรารวมตัวกันมาแล้วก็มาสร้าง product ตัวนี้ขึ้นมา ทำให้เรามี งานทำและคนก็มีรายได้
ค่ะ
ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2529 จนกระทั่งปัจจุบัน
อืม ค่ะ หนึ่งก็คือเป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อให้เกิดความมั่นคงในชุมชนนะคะแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ด้วยก็ตอนนี้เป็นระยะเวลาเกือบๆ40
ครับ
ปีนะคะประมาณ30
ครับ
กว่าๆเนาะในการรวมกลุ่มกัน จากจุดเริ่มต้นเมื่อปี 2529 มาจนถึงวันนี้โอเชื่อว่าน่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ก็มีการปรับมีการพัฒนามาเรื่อยๆตั้งแต่การผลิต
ค่ะ ค่ะ
ที่แบบธรรมชาติทั้งหมดแบบโบราณทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการนำเอาความรู้ ไม่ว่าจะเป็นด้านการตลาด เทคโนโลยี
ค่ะ
ในการเพิ่มการผลิต และเทคโนโลยีเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรา ได้สร้างฐานเศรษฐกิจ สร้างให้คนมีรายได้ที่มั่นคง
ค่ะ
เพราะถ้าเราไม่มีเทคโนโลยีมาบวกกับฝีมือแล้ว
ค่ะ
โอกาสที่เราจะไปสู้กับ อย่างบริษัทโรงงานไม่ได้เลย
ค่ะจากวันนั้นเมื่อปี 2529 มาจนถึงวันนี้เรามีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการลดขั้นตอนในการผลิตหรือว่าสร้างมูลค่าเพิ่มยังไงบ้างอะคะ
ครับส่วนแรกที่เรานำมาก็คือการนำเอา เครื่องไม้เครื่องมือเข้ามา
ค่ะ
การที่นำเอาเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยหนึ่ง เป็นการลดระยะเวลาการผลิต
อืม
สองเป็นการลดแรงงานที่เราต้องเหนื่อย
ค่ะ
ลดให้น้อยลง
ค่ะ
แล้วส่วนสำคัญ
ที่ ค่ะ
มีมาตรฐานมากขึ้น
อาอันนี้สำคัญเลยเพราะว่าเราได้มีการนำพวกเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะเข้ามาใช้ทีนี้เมื่อสักครู่พูดถึงเทคโนโลยีที่ทำให้กระบวนการการผลิตของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วภาคราชการหรือว่าส่วนราชการล่ะคะได้เข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนของเรายังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับในส่วนราชการเนี่ยก็มีกันเกือบทุกหน่วยงาน
ค่ะ
ตั้งแต่เกษตรที่มารวมตัวกันเป็นกลุ่ม
ค่ะ
และทางด้านพัฒนาชุมชน ในการที่ยกระดับ
ค่ะ
เป็นโอท็อป
อา
เราจากเป็นที่
ของเราได้ OTOP กี่ดาวคะ
เป็นโอท็อป4ดาวครับ
4ดาวค่ะ
ครับ ในส่วนของหน่วยงานเช่นอุตสาหกรรม
ค่ะ
ก็เข้ามาดูเรื่องมาตรฐานผลิตภัณฑ์
อืม
ซึ่งตอนนี้เราก็มีมาตรฐานผลิตภัณฑ์นปช.อยู่ด้วย
ค่ะ อืม
ฉะนั้นทุกหน่วยงานที่เข้ามาให้การสนับสนุนแล้วสำนักงานพาณิชย์ที่เราลืมไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือการนำเอาเราเข้าสู่ระบบตลาด ไม่ว่าจะเป็นตลาดภายในประเทศหรือต่างประเทศ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะเรามีการผลิตสินค้าส่งต่างประเทศด้วย
อืมอ๋อ
ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านและเป็นประเทศที่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือเหมือนกัน
อืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการนะคะคุณผู้ชมที่ทางภาครัฐเองเนี่ยโดยจังหวัดตรังของเรานะคะก็ได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนทราบว่าเมื่อสักครู่ที่พี่ประธานบอกก็คือมีการนำผลิตภัณฑ์นี้ส่งออกต่างประเทศด้วยเราไปขายในโซนกลุ่มประเทศไหนบ้างคะ
ส่งครับ ในโซนเอเชียของเราอย่างเช่นประเทศมาเลเซียอย่างพม่า
ค่ะ
อย่างประเทศลาว
ค่ะ
อย่างนี้เขมรอะไรพวกนี้
อะไรที่เป็นจุดเด่นที่ผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะสามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆเพราะเชื่อว่าประเทศของเขาก็น่าจะมีเหมือนกัน
สำหรับสิ่งที่เรามีเด่นที่สุดที่หาประเทศใดเทียบเราไม่ได้นั่นคือการ
อืม
ชุบมีดให้คมชุบมีดให้แข็งซึ่งเป็นภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษ
อืม
ที่ได้สร้างสมให้เรามา
อันนี้เป็นจุดแข็งของมีดพร้านาป้อนะคุณผู้ชมนะในจุดแข็งที่ในเรื่องของการชุบเหล็กนั่นเองทีนี้พูดถึงกระบวนการขั้นตอนในการชุบเหล็ก
ครับ ครับ ครับ
เรามีจุดเริ่มต้นมีกระบวนการในการเริ่มต้นยังไงบ้างอะคะ
ครับขั้นแรกเราก็ต้องคัดเลือกวัตถุดิบมันเป็นส่วนสำคัญของการผลิต
ค่ะ ค่ะ
เราใช้เหล็กแหนบรถยนต์เราหาได้ทั่วทั้งประเทศ
หาได้ทั่วไปคะ อ๋อแสดงว่าเราก็เป็นจุดรับซื้อเหมือนกัน
ครับเหล็กแหนบรถยนต์ จุดรับซื้อเหล็กแหนบด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หนูขออนุญาตนิดนึงว่าแล้วถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ล่ะคะเราใช้เป็นเหล็กอะไรอะใช้เป็นเหล็กแหนบด้วยไหม
เอา ก่อนหน้านี้ก็ใช้เหล็กแหนบ
อ๋อ
แต่แหนบรถยนต์มันมีน้อยสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้รถยนต์มีเยอะ
อ๋อ ค่ะ
ฉะนั้นเหล็กแหนบจะไม่ขาดตลาด
อืม เมื่อเสร็จกระบวนการแล้วแน่นอนค่ะก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของการจำหน่าย
การจำหน่ายครับ
ช่องทางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเราเราจำหน่ายกี่ช่องทางบ้างคะพี่
เราจำหน่ายทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์
ค่ะค่ะมาซื้อที่นี่ก็ได้
ซื้อที่นี่ก็ได้ สั่งทางออนไลน์ก็ได้
สั่งทางออนไลน์ก็ได้แล้วเมื่อสักครู่นี้โอเหลือบไปเห็นคุณผู้ชมเขาได้เป็นเขาเรียกว่ารับการคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์ OTOP ก็คือ4ดาวด้วยนะคะอันนี้ได้เมื่อปี
ครับ
2562 นะคะยากไหมกว่าจะได้รางวัลนี้มา
ครับ ก็ลำบากนิดหนึ่งครับลำบากนิดหนึ่งเพราะว่าจะต้องทำให้ถูกใจกรรมการด้วย
<laughs> เออ
นอกจากดีเด่นแล้วก็ต้องถูกใจกรรมการด้วย
ค่ะ สนใจติดต่อ อยากจะมาดูงานได้ไหมอ่ะ
มาดูงานเราก็เปิดรับเต็มที่
ดูงานได้ ใช่ไหมคะฟรีไหมคะ
ครับ ฟรีฟรี
ฟรีด้วยคุณผู้ชม
ถ้าพี่น้องประสงค์ที่จะมาดูงาน จะมาเที่ยวมาชม ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 083 507 6452 ครับครับ
เขารวมกลุ่มกันมาเกือบ40 ปีนะแน่นอนว่าองค์ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะอยากมาดูงานมาดูได้หรืออยากจะมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของเขาผ่านช่องทางออนไลน์ไป search เลยวิสาหกิจชุมชนมีดพร้านาป้อหรือจะมาซื้อที่นี่
แล้วไปจำหน่ายต่อก็ได้
แล้วไปจำหน่ายต่อก็ได้เป็นการสร้างงานแล้วก็สร้างอาชีพให้กับคุณอีกด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการตัวโอหาคำตอบแล้วนะคะไว้ครั้งหน้าโอจะมีเรื่องราวดีๆอะไรที่น่าสนใจมาฝากแฟนๆรายการรอติดตามในเทปต่อไปนะคะส่วนวันนี้เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณค่ะ